เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่
เออไปถ่ายเบิ้งบอลพ่อใหญ่อยู่นะ
เอาไอ้พอได้ซื้อพริกข้างนอกเนาะ
อ่า
เอา
มันดี
เอาโอ้ย
ว่า
โอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงโอ้ยยังไงเอาใส่น้ำ เอาไอ้เจ้าซื้อเฮาบ่ได้มีรวมเวลาเดี๋ยวไอ้เอ้ย
เอางามงอกงานเอาแม่เฮ้ยหับเอาเงินงาน
ก็ได้ซื้ออะเป็นนัวเด้อ
โอ้ยโอ้ยขอบมุก
เอาพริกแตงนัว
เป็นนัว
ขอบใจหลายที่หำเด้อทั้งนี้ผู้ผู้ผู้คนก็ได้ให้สุขภาพเข้มแข็งกับเจ้านะบ่ให้ โรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีมาในครอบครัวเฮือนชาติเจ้าเด้อ
เอาก็เคยเคยพ่อกันอยู่
ว่าทีนี้ ว่าทีนี้
อันนี้พี่น้องนะ เขาเฮา
ว่าทีนี้ไม่ใช่บ่ฮักโตโตเชื่อนี่โตนี่
สิไหเนาะ
อย่ามันหัก
สิบ่
ว่างกระสอบก็ได้ว่าง
ว่างไปได้
เอ๊ะ
เอออย่ามันหัก
ฮะ
แม่นะนะ อาชาเป็นผู้พูดไหม
สบายดีพี่น้องเออสุขทุกคน
เก็บได้ก็ได้ แม่
เออนั่นแหละ เลี้ยงไว้งาม
นี่ก็แม่นะลุง จะได้จะได้ก็แม่เขา เจ้าชุมเจ้านะนี่บอก
เขาเจ้าอยู่ทางนี้
โอ้ยบอกว่า
อันนี้แม่นเบิดบอก
อืม
คืนก็ยาให้กินเลยสาวมันก็ได้ เจ็บก็ต้องกระโตเราอะเจ็บโอ้เอาไว้เลยว่าเห็น
อันนี้ก็จะ
ของเขาจะ ของเรานักหางคำเล็ก
โอ้
กินยังน่ะ
เขี้ยหมาก
เออเรากิน
ก็ง่ายเขี้ยหมากพี่น้อง
เออเกี่ยวหมาพี่น้อง
เขี้ยหมาก
หมา
อ๋อ
กินหมากขน้อยกินหมาก
พี่ไอ้ไปนั่งที่นั่งของสัตว์ด้วย นั่งสัตว์ด้วยเออสุดยอดกันเนาะ
อุ้ยนางก็นางแข่งแดด
เออ
คือบอกข่าวมาไหนมัน
เออเออเขาง่ายเลยงั้นเด็กใต้ส่งก็หมากใต้หมาก
อ่อนน้อมตลอดพี่น้องเอ้ย สองผัวเมียนี่ไปใส่กะ เป็นคนเดียวนี้พี่น้องนะ
โดย
อ่อนน้อมถ่อมตน
โดย
คือพี่น้องเคยเบิ่งคลิปเราไอ้บอยเนาะ
โดย
อืม เขาก็ไม่ห่างก่อน
อ่านั่งนั่งนั่งกัน
โอ้ โอ้ยโอ้หัวเข่า อืมสบายดี
บายดี ไม่เถาก็มานำพี่น้อง
อืมเขาก็มา
อันนี้รอบสุดท้ายเอาไหม
เราสุดท้ายแล้วนี่
เออโอเคเผื่อเผื่อมีรอบหน้าอีกอะอาซิ
มีรอบหน้าก็
เออ
คันเพิ่นมีใจบุญชิ้นท่านก็เถือมีอีกรอบหน้าก็มี
เพราะว่าอ้ายเพิ่นบอกอยู่เพิ่นว่าครับ ถ้า
ขนมชู
ถ้ามีโอกาสอีกเนาะเพิ่นก็สิให้อีกอยู่
แค่เขาโอ้ผมผมใจบุญเนาะผมใจบุญใจกว้างอยากความให้เขาเก่าเจ้าง่ายพี่น้อง ง่าย
มาสุดมาช่วยพวกขน้อยก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อ
สุขให้มาเด้อ
ห่างให้มีให้กว้างให้กว้าง
ชาติหน่อยหลาย
โรคภัยไข้เจ็บก็บ่ให้มีมาใกล้ในครอบครัวเฮือนจานของพี่น้องทั้งคุณทั้งพี่เด้อจ้าสุขดีมีแห้งขำคุณ
อย่างมัน ยังมานอนอยู่กับพ่อย่าง
โดย
ขาคน
นี่พี่น้อง มาส่วนหนึ่งนะพี่น้องยังบ่ยังบ่ครบเนาะ เจ้ามีทางไปเอาจัง
จ้ะ
บ่สมเจ้ามีทางไปอยู่สิได้เห็น ให้ก่อนเนาะเจ้ามีทางไปอยู่บ่า
ตอนนี้สิลงเห็ดครัว
อ๋อ
ป้าก็สิไปหากินจี้
โอ้พี่น้องเอ้ย
ได้ลงเฮ็ดครัวซอยชาวบ้านแหละพี่น้อง
บ่เป็นหยังดอก
กลัวเจ้า กลัวบ้านเฮาอยู่แล้ว
ไอ้เรามีทางไปก็เฮาก็สิอันนั้นก่อนถ่ายถึงเจ้าก่อนว่าแบบ คนยังบ่มามันก็สิเสียเวลาถึงเจ้านะประมาณนี้แหละ แต่ยังได้พี่น้องมันก็พูดแหละว่า ได้นำกันเนาะมีนำกันกินนำกัน
โอ้ย
อืม
ก่อน ก่อนแล้วมึงเอาไปเรียนก่อน
ยิบปลานี่ไปเบิดมื้อ
ลำบากบ่บากบ่มีเงิน
เฮาก็ลำบากเลยเพราะว่าหนึ่งมากก็
อย่างนั้นมันก็ต้องกับหลาน
คันว่าคือพี่น้องที่ว่า
คอยก็บ่ได้อยู่เพื่อนแล่นต้องไปครัว
ทางคาเนาะเฮาก็มีเงิน เฮาก็เฮายอม
แล่นไปหากิจี้แม่หาป่าแม่มือผิดเป็นนวดเช่นหมูร้านหมูกระเบ้า
แม่ แม่ผม
แม่นแล้ว
ราคาร้านเนี่ยสามสิบพันพอมันก็ไปจ่ายค่าร้านค้าเขาแน่กับเบิดเงินสามสิบพัน
ยังไงเอง ไอ้เสียงพักเสียงเสียง บางน้อยครับน้อยแต่ผูกแขนสี่พันหายลูกจะหาพันถึงไม่คือ แม่ผูกแขนเช้าเช้าบาท แค่หนูคง นี่ก็ร้าน
ตอนนี้อ้ายเพิ่นอันนั้นลงเห็ดครัวบ่เจ้านั่นเนี่ย
โดยแม่นแล้วลง
นี่ร้านมาก็อันไหนที่ท้อง
กูมือเนี่ยป้าก็ไปเห็ดครัวนำกัน บ้านเนี่ยบ่มีเงินป้าก็ไปหากิจี้
ไปคนเดียวเนี่ยนี่
ไปคนเดียวหากิ
อ้ายเพิ่นมันเนาะ
เก่าก็ไปสองคน
ไป
เก่าไปสองคนนั่นแหละ
ไปกับป้าแวนร้านนี่
จากไปอยู่
ไปปีนต้นกิจี้เอื้อยว่าโอ้ยจะเมื่อจะ
ไปทางหนึ่ง
หาหากิก
ร้อยเฮา
หากิกก้มหากิกกับบ่อยู่
เมืองเพิ่นนะร้อย
เอื้อยก็บ่เห็นหุงทางให้เอื้อยแน่ว่า
เจ็บเป็นอุ่นเฮาก็ต้องได้สู้ทนเพิ่นนะเฮาก็ได้แบบว่าเฮาก็
โดยโดย
ในมือว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็เฮาก็บ่อยากที่บ้านที่เมืองเพิ่นนะนะเฮาก็ได้นะร้อยเฮาก็ได้ไปอยู่นำเพิ่น
หมู่ว่าอันไปเพื่อนเดียวเฮาน่ะสองคนเฮาก็ไปเห็ดครัว
ได้ขอบว่า
เอาเจ้าไข่วะนี่นะ
เออก็บ่สบายอยู่เมื่อคืน
ขายขาย กับเจ็บขามึนซ่าขา
เมื่อยอย่าว่าเธอก็เมื่อย
ขี้กันอุ่นอยู่นะ
อืมอุ่นรู้กัอุ่นบัดเย็นกัเย็น
ก็อากาศมันน้ำไข่อากาศ
เจ็บก็ต้องตัวเฮาเฮาว่าเฮาเฮ็ดเวียกหนักบ่เฮา
ลูกเสียมัน
มันหอนมันหนาวเลย
เจ้ากันอย่าเห็ดนักร้ายเออเฒ่าเด้เจ้ามีอายุ คันเป็นหยังมันมันลำบากนะ
เฮ็ดขั้น ไปเฮ็ดน้ำหมูน่ะเฮ็ดไปก็ว่า
บ่จักเฮ็ดได้นะร้อยเฮาก็ได้เฮ็ดกันว่า
มาเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
เฮ็ดก็เฮ็ดเฮ็ดมันคุ้มนะร้อยเฮามันเป็นคนแบบว่าก็คือที่ร้านเย็นนั่นแหละร้อยคันได้เวียกก็คือเวียกคันนะร้อย บ่แม่นว่าสิอันนั้นอันนี้นะเฮาน่ะเฮาคิดในนั้นเฮาน่ะ
แค่เฮาก็บ่เคยนั่นได้เอื้อยคันว่าเฮ็ดหยังน้ำหมูเฮ็ดตัวหมุนกุ้งจุกจะเฮา
ไอ้ไข่ประทานนี้อีกช้างกับพี่ยังไม่จับมาหาพวกข้าวอย่างบ่อีมาอีก
ลำบากก็อดเอา
ปั๊บปั๊บบ่มีข้าวกิน
เฮาน่ะเฮ็ดแต่แต่แต่เฮา
พอดีเบิดเข้ามาพอดี
น้ำเมือง
เลย ก็พาแต่ว่าเฮาตกนามาเนาะเฮาก็บ่ได้คอยได้อยู่บ้านเนาะคือ
ให้พ่อใหญ่เพิ่งนี่เด้อเฮ้ยเอ้ยขอกระตอบแหน่พอได้อยู่ดินดอนก็บ่มี
สำหรับเฮา
เออไปถ่ายเบิ่งบอนพ่อใหญ่อยู่นะ
เอาไอ้พอได้ซื้อพริกคุณว่าเนาะ
อ่า
เอา โอ้ยโอ้ยไอ้โอ้ยโอ้ยยังไงโอ้ยหายเอาใส่น้ำโอ้ยเจ้าซื้อเฮาบ่ได้มีรวมเวลาดอกไอ้
เอาเอาเอาแม่เฮ้ยหับเอาเงิน
ก็ได้ซื้ออันเป็นนัวเด้อ
เอาพริกไปนัว
เป็นนัว
หลายหำเด้อให้จุ๊บเจ้าอาหารมีเป็นดีให้มันให้ยืนให้มี ให้ร่ำให้รวยเด้อจงพัวเครื่องเมียทั้งเอื้อทั้งเงาะทั้งงัดทั้งนี้คู่คู่คู่คนก็ได้ สุขภาพเข้มแข็งกับเจ้านะบ่ให้ โรคภัยไข้เจ็บบ่ให้มีมาในครอบครัวเรือนชาติเจ้า
เฮาก็เคยเคยพ่อกันอยู่กรุงเทพไอ้กินอยู่นำกันไปหามาหาสู่กันเจ้าก็อย่าให้แบบนี้เฮาสิให้น้ำเจ้าได้บ่เนี่ย
หลานที่ร้าย
เฮาเฮาเฮามีกว่านี้เฮาสิให้กว่านี้เฮาคนบ้านเฮาให้เบิ่งคน
เพิ่นกะว่าอยู่ได้เพิ่นว่าหมอนี่นั่นต่างเก่าต่างหลังไปอยู่น้ำกันแต่กี่บ่ได้นี่ค่ะหากบ่เคยลืมโต บ่าวไก่น่ะบ่เคยลืมโต
เฮ้ยดอกเนาะ
เนาะ
บ่เคยลงเคยลืมเอาแม่
ลืมกันเคยเห็นงานน้ำกันแต่ก่อนกับพี่น้องเอ้ย
ใช่มียังเฮาก็สิแบ่งปันแล้วเฮาก็ลืมบ่มาดอกหมอสองมาหมอก็โทรมาลิ้นมาเฮามือก็ได้
โดย
อืม เฮาเฮาบ่จื้อมันเนาะว่านะ มันสิว่าคุยคุยแท้ว่ะเฮ้ยอยู่ไสน่ะเลี้ยงไก่ปักซอยสีทองเนาะโทษสีทองสองน่ะเอาแล้วว่ะว่านี่กูเลี้ยวผู้ใดวะเฮาว่ะ โอ้ยจะหายเด้อดีมีแห้งเด้อเออ ได้ก็
คือกันอร่อย
ดีมีแห้งเนาะจังไดก็เฒ่าแล้วเด้
เจ้านะ
เฮ็ดหยังก็ให้ระวังเด้อเด้ออย่ายกของหนักหลาย
เฮ็ดแนวใดมันอันเตือนตัวเองกันเนาะ พักผ่อน
ท่านได้เห็นนำบริบาล ได้ได้กับพื้นเห็ดน้ำมือมาเห็ดจะแท้ นักกับอะไรถอยไข่สันตุนกัน หายจะหายจะได้มากได้วันนั้นนะ ถ้าคนเห็นก็ไปจะก่อนจะเฮ็ดลุกวันลุกห้าง
ของเล่นเนี่ยเอาซื้อขนมมาให้เขาเจ้ากินไหมเอามาแล้วเอาจ่ายดอก
มันหน่วยของเล่นของกินเล่น
ของกินเล่นนั่นแหละ เอามาไว้รถถุงหอยเท่านั้น
แต่เมื่อเขาไปถึงข้าวว่า
เอาไปให้แล้วก็ขนมแล้วก็กินเอากินเอาเนาะก็ได้ เอาขนมก็ให้
ความคิดเฮาน่ะก็ แต่ว่าเอื้อยน้องเฮาก็ยังเห็นเฮานำเฮาบ่ได้หั่นน่ะ
โด
มีแต่ว่าพี่น้องทางทางบ้านทางพี่ว่ามีหยังก็เบิ่งแยงเขา
นั่นแหละเอ้ยน้อง
ว่าเฮาภูมิใจขนาดใด
โดโด
ภูมิใจขนาด
ก็บ่ว่าให้เอ้ยน้องเพิ่นก็บ่มีเนาะเฮาก็ซอยบ่ได้คนคนที่เขามีเนาะ
เฮาก็บ่ได้อ้างเฮาก็บ่ได้อ้างอิงเนาะเฮาว่าเพิ่นแต่ว่าเฮามองที่ว่า เรื่องความจิตใจก็มันก็ต่างกันนั่นน่ะเลย ก็เฮาก็
ดวงของคนแล้วแต่มันสิเป็น
เออ ก็สาธุว่าเบิดทุกอย่างก็ได้
คือผู้ข้านี่แหละอ้าวเป็นจังไดก็เป็นแล้วว่าบ่เป็นแล้วฮอดยามมันแล้วเด้ บ่อยากทุกข์ก็ได้ทุกข์
อืม
อ้าวทุกข์บ่ย้านดอกวะ มันเคยแล้วเด้
ทำมาลำขึ้นเช้าแจ้
แต่ว่าเว้ากับ
เมียไปเอาผัวใหม่แม่กันถูกหลายแม่กันกับคนแม่ถูกหลายบอกกันดีๆกันทาง
แม่เจ้าไปมื้อนั้นก็เว้าสู่เพิ่นฟังอยู่เคยร่วมกับ เพิ่นก็
อันไปปักซ่องอะไปแว่
บ่เคยลืม
เมียกันก็เอา
เฮาได้อ่า
เออ
เอาผัวเก่าแก่
เฮาเฮาเฮาบ่ได้ว่าเฮารวยเฮามีดอกแต่เฮาพอแบบ
อันนี้มัน ที่เลยผัวพยายามเอาสม
พอโตขึ้นมาหน่อยหนึ่งหั้นนะ
ยืนให้เมียคำให้ผัว
ถามนี่นะถามแม่เจ้าว่าในไสร้านเพิ่นอยู่ในไสไปยามใดก็ของบ่เห็นจักเทื่อ
ใช้เขาว่าใช้บ่เอาซะ ขาย
มีแต่ว่าอยู่หันอยู่นี่
จะท้องไปอาจจะเขาตีหายอย่าง
เท่าใด
ถามไปแลอยู่อ่ะ
สามสิบสองอัน
หลายกินจ้าบอกกิน
อันนั้นจ่ายแล้วน่า
ไปจะ
เจ้า
จ่ายแล้ว
จ่ายจะลองข้าวหาย
จ่ายบ่
จ่ายแล้ว
งาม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 ตายงามแค่แรก
นี่อยู่อันนี้
มันบ่แม่นแนวอื่นดอกนะบ่าวเพราะความดีที่ว่าพี่น้องเฮ็ดกับเฮานั้นมันเกินนั้นนะบ่าว
เนี่ย
แต่ว่าเฮาก็โอ้เฮาบ่จักแนวสิเว้าเลยเฮานะ
มันจะทำ หายเด็กกินเด้อ พอชีเขาเจ้า
มัน
โอ้ยถ้าเจ้าก็ยังใครกว่าข่อยแน่ข่อยแห่งเต็กแล้ว
ก็กินเด้อกินคำ หายร้านจะเลี้ยงกัน
เอากินน่ะ
เบิ่งอ่า
ผัว
บ่อนอยู่บ่อนเช่าก็บ่มี
บ่มีบ่มีบ่ว่า
แต่ว่า
ไปเบิ่งหมอก็ด้วยอย่างค่อยไม่หมอ
เลี้ยงเลี้ยงกันเฮ้ยบอกกันเนี่ย
จนบ่จักแนวสิเว้าเลยนะบ่าวเอ้ยขอก็ได้
กัน อยู่ไปอยู่มันได้
โอ้ยถึงไอ้โตกับเฮาก็บ่ต่างกันดอกน้องเอ้ย
ไปได้กับกันเด้อ ไอ้ทุกคนมีกับเบิ่งกันเมียกับเบิ่ง
เห็นว่าเอื้อ
จบ
ผัว
อยู่ก็อยู่เฮือนเขาเอื้อก็ได้
บ่ได้จักชามก็หายบ่ได้จัก
แม่นแหละ
มือ
ชามไป
จักมื้อใดเขาสิไล่หนีคือกันนั่นแหละ
คิด เอา บึกบึกอันเข้ามาก็พัดบ่มีมื้อนี้ปั๊บอุ่นข้าวเย็นแต่มื้อนี้พอดีเขาว่ามาแล้วก็ว่า
อืม
โยนับเข้าหาสอบตั้งแต่ เกี่ยวข้าวพุ่นเฮ้ยเนาะบ่ไกล
อืมกิน กินทุกคน
ก็บ่เป็นต่างกันดอกชีวิตโตกับเฮาก็ได้ เขามามื้อใดเขาไล่หนี้แล้วก็ได้หนี้แต่เฮือนเขาก็เนาะจักสิเฮ็ดแนวใด
อันนี้ อันนี้เราก็ยังเป็นห่วงซุมเจ้าเด้
อืมจักสิอยู่แนวใดอีกยังว่าก็สิขออยู่เที่ยงไร่เที่ยงนาหมู่เลย
พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเฮามาคิด
แนวใด เฮา
เฮาน่ะคิดหลายสิ่งหลายอย่างนะเฮาคิดเบิ่งว่า
อ้วนนะ
คือทางบ้านเฮาก็คิดเบิ่งว่า
แต่ว่าอู้เคยเฮาก็อู้
ไอ้นาตะกะที่ว่าพ่อแม่ปันให้ก็แบบว่าเออนอกจากสิเป็นทางการหั้นนะ
มันบ่อู้กัน
ก็
ไอ้ง่าไปได้แล้วมูได้แล้ว
ได้ น้อยเฮานะ
ได้หักร้อยเอื้อยเอา
ได้แต่ว่า
เออ
คืนอีกแล้ว
เออแม่แม่ปันให้เฮาก็ตั้งแต่ว่าเป็นดินของเฮาก็เอื้อยน้องก็บ่เพียงพอก็ยังอยากได้คือเก่าทบของเฮาไปจนเบิดได้
ได้น้อยเดียว ก็ยังน้อยเดียวหนึ่งได้เอื้อย
ก็เฮาก็ยังช่วยน้อยเฮาก็ยาเฮาก็ปาดไปเลยเฮาก็ได้ เฮาก็บ่ได้ว่าแนวใด
อ่าให้เขาโลด
เฮาก็เลยให้ไปเลยนะเฮาก็ได้เฮาก็ยัง
อยู่ไร่อยู่นา
บ่ได้เอาไปนำจะพ้นดอกบ่ได้ก็ได้
จักเฮกตา
ของเฮานั่น
สิได้บ่เฮกตาร์หนึ่ง
เฮกตาร์หนึ่งจุดจุดสี่บ่นี่นะ แต่ก็
หลายกว่าหน้าเฮา
เออก็คือไอ้เรื่องเพิ่นก็อยากได้นะ
หลายกว่าของเฮา
เพิ่นก็อยากได้
อันนี้ลูกค้ากับข้างถึงอะไรต่อไปเลยบ้านเรา
อยากได้แล้วก็เพิ่นก็เอาว่ะเอาก็เอาว่ะคิดว่าเพิ่นว่าเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ว่าไผก็เรื่องว่าเรื่องเลี้ยงไผก็เลี้ยงทุกคนว่ะในเมื่อว่าทอกมาหาพันจังซี่ก็ได้ให้
ต่อไปนั่นแหละ อืมเชิงกันนั่นแหละคนละภาคห้อง พอดีปวดไป
บ่น้อยบ่หลาย
หลาย
กับพอดี
ว่ะ
กว่าหน้าเฮาเลย
ตามงานเลยเพิ่น
ก็ เฮาก็คือว่าแหละเฮามันคนผู้เดียวเฮาเว้าบ่ได้นะเฮาน่ะเขาเพิ่นเขาเป็นหลายคนเฮาก็เลย
ปลาปลาย
หลายคนสร้างน้องผู้เดียวนี่
เฮาไปเลย เขาน่ะเขาสร้างเฮาหักกะยาเฮาน่ะบ่ได้สร้างเขาเฮาน่ะ
เนาะ
มีหยังเฮาก็จะได้รุ่นเฮาเบิ่ง
เฮาได้เท่าใดก็เอาเฮาอ่ะ
เฮาเท่าใดก็เอาเฮาน่ะเฮาบ่เคยคิดยากจะเอ้ยน้องว่า
เฮาเฮ็ดหน้าเหือนหน้าเฮาเนาะ
อยากได้ เอาไปโลดเฮาบ่ได้ว่าแนวใด
จะได้ซอยเอื้อยซอยน้องไปก็พอได้กินได้
เงินค่าร้านแป้งก็
เออพอจะกินได้นี่แหละเอื้อน้องเป็นเมือง
อยากไปก็เอานะ
เงินค่าร้านแป้งก็
เขาเบิ่งเฮายอดความเฮาไปแบบนี้เลยเฮ้ยว่าแต่
ก็ว่า ได้ก็ว่าให้
ง่าย
ไผเออ
เฮาให้บ่ได้ก็เพิ่นใส่มาก็ให้เอื้อยก็
ง่าย
ว่าแต่ไผเออไปเลยได้เอง
เขาอยากได้ก็เอา เฮาบ่ได้ว่าแนวใด
เสียสละเนาะพี่น้อง
เสียสละไปเลยเฮาก็ได้
ยาสละ เกี่ยวข้าวกับเจ้าหน้าน้องแล้วข้อยจังจะไปเขาข้อยจะลงก็ยา ข้อยก็บ่ซอเอื้อยข้อยก็เฮ็ดแต่เอื้อยน้องจนแล้ว
แต่ว่าเฮือนก็ จุมหลังตัวหลังใหญ่ก็ว่าเอื้อยอยากได้เป็นหยังก็อยากได้แล้วก็เขาพร้อมเพรียงกันนั่นนะบ่าวแล้วก็
ยามจะเข้างานเพิ่นก็เลี้ยวมาเกี่ยวของตัวเองมื้อหนึ่งสองมื้อก็พอดีแล้วแล้วก็เลี้ยวมาเข้างานเพิ่น
อาย เฮาก็บ่ได้ว่าแนวใดก็เอาก็เอา
เมื่อกี้พี่น้องเอ้ย
เฮาสละไปเลยนะเฮาน่ะ
ไก่เนาะกับป้าหรือว่าอ้ายเนาะอยู่นี่
สละเฮาน่ะ เฮาสละ
เคยไปอยู่ไทยร่วมกันเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
ไปเห็นงานไทยตะแปะ
เห็นเวียก เออร่วมกันเนาะเคย
แปะ
อ่าอยู่นำกันว่าง่ายเนาะ
อืม
กินหยังก็กินนำกันนั่นแหละ
โดย
อยู่กัน
แต่ผักคนละหม้องพี่น้องคือไก่กับผักอีกหม้องหนึ่งเนาะ
เนาะ
โดย
แต่ตอนกินน่ะเอามาสู่อ้ายเพิ่นกินเนาะส่งกับข้าวกับน้ำเพิ่นนำ
โดย โดย
อยู่กันเนี่ยมาอยู่กันมา
อ้าว
กันอย่างนี้เนาะ
ก็ยังว่าไปใหญ่อยู่กรุงเทพอันนี้นะแต่กี้นั่นน้อยๆเนาะไปนะอ้ายโนนสูงแล้วเอาไปทีแรก
ไอ้บอยไปกับไอ้บอยมานี่นะ
อืม
อัน มึงหาระยามึงสิไปเฮ็ดหยังโรงเรียนน่ะเงินค้ำก็มีเฮือนสิอยู่ก็บ่มีไปหาทำงานแล้วอ้ายแล้วเอาไป ไปไปไปเขาผัดบ่ให้เงินซะ
ไอ้บอยนั่นไปอยู่ได้อีกเดือนวะ
เดือย
ไอ้บอยนั่น ได้เงินเดือนอันเก่าแล้วเขาค้างแล้วประมาณสองเดือนสามเดือนเราได้เงินจักร้อยแปดร้อยหรือเก้าร้อย
อยู่ในหันบ่เนาะ
เออ
โดยโดย
อยู่บางบัวทองนี่แหละบ้านเฮาน่ะ หาก็ไปเดือนปลายเนาะเขาก็ได้เงินให้เฮาห้าร้อยมาได้เงินค่ารถย้ายงานไกลบอย ย้ายไปไสลืมเลย
ก็ว่าเฮาก็บ่ได้ลืมบุญคุณคือหลานดอกคือว่าไปอยู่ในหันเนาะก็เฮาก็
เพิ่นอยู่หัน เฮ็ดทั้งงานนั่นขายของนำชุมน้องนะครับเงินเดือนมัน
รู้จักที่มาที่ไปก็ญ้อนเจ้านะเฮาก็ได้ที่ไปอยู่หั้น
เงินเดือนแท้เท่าใด
โดย
คือเห็นนั่นแหละคือว่ามีหยังก็เจ้าก็อันนั้นเด้อนี่เด้อเรื่องการงานเจ้าก็เป็นคนที่ว่าที่เนี่ยเขาก็เฮาก็ขอขอบอกขอบใจน้องหลายๆนะเบิดทุกคนที่ว่าที่ในการการงานหั้นนะ
เอื้อยน้องน่ะมีหยังก็ให้บอกเฮาเฮาน่ะสอนหมู่ได้เบิดทุกอย่าง
ก็ที่ว่าอยู่ได้หั้นได้ก็ได้
ว่าจะไปเออทางใดเฮาไปโลดเอื้อยเอ้ย
เฮาก็บ่ได้ลืมบุญคุณที่ว่าข้อยก็เว้ากับแม่
แม่
ย้อนเฮาบ่มีแล้วเฮาเอาเหือแห้งเฮาทม
เจ้าอยู่มื้อนั้นก็เว้า
อืมเฮาบ่มี
เอา เอื้อยเอ้ยเฮาบ่มีแนวตอบเอื้อยน้องอืม
เฮาซอยหมู่
เหือแห้งเฮานี่แหละไปได้ได้ก็ให้เออให้เอิ้นไป
ยังบ่เอง ลองเขาขึ้นเฮือนเองเนาะกินบ่ได้หยังเนาะเขาขึ้นเฮือนเองเนาะ
อืม
แต่เองก็ เอากล้วยของเขาก็งอกไปมาเขาเลยกล้วยเองเอาเงินเขาเขาเขาให้
สบายดีอีกเทื่อเด้อ
ไป
สบายดีพี่น้อง
เอาละพี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพระควรเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราสิได้เอ่อบริจาคข้าวให้เพิ่นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยถึงเวลาอันควรแล้วบัดนี้
เวลาเลย
อืม
มากบ่ไหวกันกะ
มันบ่ครบนะ
มาสากะเอากำลังเนาะ
อ่าผู้ใดมาสร้างกำลังเนาะเถื่อมีอ้ายเอื้อยเนาะหรือป้าไม่เฒ่าเนาะเพิ่น
เย็ดกวดมาเลยไหม
ไปมีเวียกมีงานเนาะ เดี๋ยว
หาต่อยที่
อืม
ครัวซอยพี่น้องเพิ่น
อืม
ไปบ่ได้
อืม
ห่างให้มีให้หลังด้วยเด้อทั้งคุณทั้งพี่ให้มีแต่ความสนุกสุขสำบายจ้า
สาธุ
เอ้ยเบิ่งภูเขาเจ้าง่าย
แห้งแต่น้องพี่ลูกหลานพี่ให้เขาหลับเขาด้วยให้มีแต่ความสนุกสุขสบายในครอบครัวจะทำเลยจ้า
สาธุเด้อบ่าเด้อ
เบิ่งภูเขาเจ้าง่ายจ้า
เออ
ทางใต้ทางเหนือบ่ว่าทางใดก็ได้ หลับด้วยห่างให้มี